ช่วงของเด็ดกทมสนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดี
ับ
ับ
ค่ะ
น้องอะไรครับ
น้องติ๊กค่ะ
น้องติ๊บเจ้าของร้านยืนพื้นก๋วยจั๊บน้ำข้นบางขุนนนท์อ่าเขาบอกว่าเป็น
อ่า
generation ที่สองขอความเป็นมา จาก น้องติ๊กก่อนว่าเป็นยังไง
อ่า
ค่ะ ก็ ก๋วยจั๊บยืนพื้นเนี่ยนะคะดั้งเดิมเป็นสูตรของคุณพ่อคุณแม่แฟน
ครับ
สูตรเนี้ยก็เปิดมาแล้วห้าสิบ
ครับ
ปี
ห้าสิบปี
ห้าสิบปี
อืม
โอ้
ดั้งเดิมอยู่สี่แยกพันนก
ครับผม
ฮะ
ทำไมถึงชื่อร้านยืนพื้น
ครับ
คือยืนพื้นจริงๆแม่แม่เขาก็เปรียบเปรยเหมือนว่าคนเราก็ต้องยืนด้วยพื้นเริ่มต้นมาจากไม่มีอะไร
อ่าอ่าฮะ
ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้ว
ร้านนี้อะคะจริงๆก็เปิดมาร่วมแปดปีแล้วค่ะ
แปดปี
แปดปีเข้าปีที่เก้า
อืม
ไอ้สูตรเด็ดเคล็ดลับเนี่ยเราก็ต้องถามอยู่แล้วแหละ
อ่าแน่นอน
ค่ะ
ว่าคงความอร่อยไว้ได้ยังไงในระยะห้าสิบกว่าปี
คือเราก็พิถีพิถันรักษาคุณภาพ
ครับผม
ครับ
อืม
รสชาติ ด้วยเอกลักษณ์ของน้ำซุปเราที่รสชาติ
อ่า
อืม
กลมกล่อม
ครับผม
อืม
ทั้งหอมเครื่องเทศ
ครับ
อืม
แล้วก็ไม่เขียม
ครับ
อ๋อ
ทั้งกระดูกหมูเครื่องเทศทุกอย่างเราก็ต้มเพื่อให้ได้รสชาติที่
ครับผม
อื
กลมกล่อมและหอ
อืม
ม
มมาก
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง signature ของทางร้านก็คือหมูกรอบ
อ่าเฮ้ย เอกลักษณ์เอกลักษณ์
กรอบนานกรอบนอกแล้วก็นุ่มในไม่แห้ง
อ่า อ่
อืม
เวลาอยู่ในน้ำซุปเนี่
า
ครับผม
ยก็ยังคงความกรอบได้อยู่อะค่ะเอกลักษณ์ของเราก็คือหม้อดิน
อืม หม้อดิน
เนี่ยคือคือใช่คือประโยชน์ของมันมันช่วยเก็บความร้อน
เก็บความร้อน
อืม
อืม
เวลาเราต้มเส้นมาเนี่ยนะคะมันก็จะเก็บความร้อนได้เป็นชั่วโมงเลย
ให้น้องติ๊กฝากร้านครับ
อ่าฝากร้านนะครับ
ค่ะ ก็ร้านยืนพื้นนะคะก๋วยจั๊บน้ำข้นบางขุนนนท์ค่ะมีสามสาขาที่คุณลูกค้าสะดวกทานสาขาแรกดั้งเดิมเลยอยู่สี่แยกพันนกค่ะติดกับตลาดเช้าบางกอกน้อยสาขาสองเนี่ยจะอยู่ถนนบางขุนนนท์ตรงข้ามบางขุนนนท์ซอยยี่สิบแล้วก็สาขาสามเพิ่งเป็นน้องใหม่เพิ่งเปิดใหม่เลยอยู่เอกชัยหนึ่งร้อยสิบสี่ร้านเปิดทุกวันค่ะอยู่ทุกวันพฤหัสค่ะเปิดตั้งแต่แปดโมงถึงสี่โมงเย็นค่ะ
ครับ ครับ วันนี้ต้องขอน้องติ๊กชิมหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
โอ้โห ไม่ไง
มาคือมา
ใหญ่มากชามเบ้อเร่อเท่อเลย
มาคือมาเลย
นะชามใหญ่มากนะครับ
โอ้โห ไง
แหม
ดมก่อน
หอมหอมหอม
อือหือ
ไม่ต้องดมก็หอมอยู่แล้ว
อืมหมู
เป็นไงครับ
น้ำหอมมาก
หอมไหม
หอมมาก
เนี่ยตักใส่ถ้วยครับ
แล้วแบบโอ้โหยอดเลยอ่ะ น้ำหอมมาก
เอานี่ก่อนเลยหมูกรอบก่อนเลยหมูกรอบหมูกรอบ
อืม กรอบคือเด็ดอ่ะ
กรอบจริง อืม
เด็ดมาก ใครผ่านไปผ่านมาครับก็แถวย่านบางขุนนนท์ มาเลยร้านนี้
ไม่ต้องผ่านไปก็ได้จงใจมาทานก็ได้
แต่เขาบอกว่า มีสามสาขา
อ่าเลือกเอา
ผ่านไปตรงไหนก็เลือกเอา
เลือกเอามาทางไหนก็ทานได้นะครับเพราะว่า
ครับผม แต่ถ้าระบุเลยนะระบุเลย
อ่า
มาที่นี่
เนี่ยเพราะอะไรอ่ะ
เพราะผู้ใหญ่ใจดีเขาพามา
อ๋อต้องแบบบริษัทตรีเพชรอีซูเซลนะครับพามาทานก๋วยจั๊บอร่อยๆบนถนนนะครับบางขุนนนท์แห่งนี้นะครับกับอีซูดีแม็กพลานุภาพพลิกโลก
ครับผม พี่หลอก